ไม่ฟอกไม่ลอกผิว แล้วสิวฝ้าจะหายได้ไหม วันนี้เป็นคำถามจากลูกค้านะคะ ที่ถามเข้ามาตามกระแสเลยว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนก็ไปใช้ครีมแรงสารแรงกัดลอกบ้าง หรือสบู่ที่ฟอกแล้วลอกผิว ลอกฝ้าได้ ต้องบอกก่อนนะคะ แบบนี้ไม่โอเคเลยค่ะ ไม่ปลอดภัยเด็ดขาดเลย ถ้าใช้แล้วสิ่งที่หลุดออกมาคือผิวหนังชั้นหนังกำพร้า จะหลุดไม่เท่ากันด้วย ในแต่ละบริเวณจะเห็นได้ชัดว่าบางทีคล้ายๆกับจะเป็นด่างขาว บางช่วงหลุดล่อน บางช่วงเนี่ยหนังกำพร้าก็ดำคล้ำยังอยู่กับผิวเรา แล้วจะรอหลุดทั้งหน้า ผิวก็บางเลยนะคะ เพราะผิวหนังชั้นกำพร้าเนี่ยประโยชน์ของเขามีไว้เพื่อป้องกันผิวเราจากแสงแดดค่ะ ทีนี้พอมันหลุดล่อนไปหมดเห็นผิวหนังชั้นในแดงๆแล้วเราไปโดนแดดโดนแสง ยู วี เสร็จเลยนะคะ ทีนี้มันจะกระตุ้นให้ผิวของเราเกิดฝ้าใหม่ ฝ้าเดิมก็แย่อยู่แล้วจะกลายเป็นฝ้าถาวรด้วย ไม่แนะนำนะคะ วันนี้จึงมาแนะนำสบู่ก้อนนี้ค่ะ ที่ตอบโจทย์มากๆ และหลายๆคนถามเข้ามารวมไปถึงลูกค้าที่ประเทศลาวนะคะ ต้องขอบคุณมากๆค่ะ ถามเข้ามาเกี่ยวกับสบู่ว่านนางคำก้อนนี้นะคะ ปลอดภัยไร้สาร แล้วก็เหมาะสำหรับผิวแพ้ง่ายด้วย ไม่มีสารซัลเฟต ไม่มีสารเพิ่มฟอง ข้อดีคือล้างหน้าเสร็จหน้าจะไม่แห้งตึง ไม่ระคายเคือง ปรุงจากน้ำมันธรรมชาติค่ะ ก็จะให้ความชุ่มชื้น ให้ความอ่อนโยนและปลอดภัย ตัวสมุนไพรที่อยู่ในนี้นะคะ คือจะเป็นว่านนางคำ ไพล ลิ้นทะเล และน้ำผึ้งที่ช่วยลดสิวลดฝ้า อ่า ตัวที่ฆ่าเชื้อแบคทีเรียคือไพล คนที่มีผื่นคัน หรือว่าเป็นโรคผิวหนังเรื้อรังนะ คันอยู่ตลอดเวลา หรือว่าผื่นขึ้นสิวขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสิวฮอร์โมน สิวอักเสบ สิวหนอง สิวเซียน ก็ใช้ได้ค่ะ คนท้องให้นมบุตรหรือแม้แต่เด็กนะคะ ก็ใช้ได้ก้อนนี้ปลอดภัยมากๆ วันนี้เกดเอารีวิวมาฝากกันค่ะ นี่เลยรีวิวจากลูกค้านะคะ บอกว่าสบู่ใช้แล้วดีจริงๆ สิวยุบก่อนใช้เนี่ยสิวอักเสบเยอะมากเลย ตอนนี้ส่วนมากก็จะเป็นเหลือแค่รอยสิวแล้วจากแผลสิว อ่า ต้องบอกว่าถ้าแผลสิวยังเหลืออยู่นะคะ ก็ยังใช้ต่อไปได้ แต่ให้ทาครีมกันแดดร่วมด้วย เพราะเราต้องมีเกราะคุ้มกันจากแสง ยู วี ถ้ารอยสิวยังมีอยู่เนี่ย พอโดนแสง ยู วี เพิ่มเข้ามา รอยสิวจะแดงๆ จะกลายเป็นรอยดำได้และกลายเป็นจุดด่างดำนะคะ ด้วยความปรารถนาดีจาก KETHY ค่ะ วันนี้ก็เอามาโชว์กันนะคะ กล่องเนี่ย แพคเกจจิ้งก็จะเป็นแบบนี้ มีอย.ปลอดภัย แล้วเปิดออกมาเนี่ยกลิ่นจะหอมมากๆเลยนะคะ นี่เลยไม่ใส่สีด้วย เป็นสีธรรมชาติของว่านนางคำ แบบนี้เลยนะคะ หอม และล้างหน้า feeling แรกเลยที่เราได้คือหน้านุ่มชุ่มชื้น ปฏิวัติเลยการที่ทาทาครีมหรือว่าการล้างหน้าแล้วแห้งตึง ใครที่มีผิวแห้งนะคะ ลองใช้ดูค่ะแบบนี้เลย นี่เลยนะคะ ก้อนละ แปดสิบ บาทเท่านั้นใช้ได้เป็นเดือนเลยสำหรับอากาศหนาวที่จะมาถึงหลายคนก็สั่งไปใช้นะคะ ตามภาคเหนือเราก็จะมีต่างประเทศด้วย ล้างเสร็จหน้าเราจะไม่แห้งตึงไม่ลอกเป็นขุยด้วยค่ะ ก็แนะนำเลยนะคะสำหรับคนที่มีปัญหาสิวฝ้า หรือว่าเป็นเรื่องของหน้าหมองคล้ำอ่าอยากจะได้หน้าที่ชุ่มชื้นจากการล้างหน้าก็แนะนำสบู่สมุนไพร handmade ว่านนางคำจาก KETHY กล่องนี้ค่ะ แปดสิบ บาทเท่านั้น สนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ